อาจารย์คะวันนี้เห็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากภาคประชาชนด้วยเรื่องของการเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมคือจุดประสงค์หลักๆเนี่ยก็จะเน้นไปที่การช่วยประชาชนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองนะคะรวมไปถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยแต่เขาก็ย้ำว่าเป็นการเสนอที่ไม่ได้แตะหรือว่าแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอาจารย์คิดว่านี่เป็นช่องทางเดียวของประชาชนในช่วงเวลานี้แล้วหรือยังคะ
ครับก็ก็อันนี้ก็เป็นเป็นช่องทางหลักนะครับที่รัฐธรรมนูญเองเปิดช่องไว้นะครับในกรณีที่ให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าชื่อกันเสนอกฎหมายได้
ค่ะ
นะครับและถ้ามองเรื่องเนื้อหาของตัวกฎหมายอันเนี้ยวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเพื่อนิรโทษกรรมนะครับความผิดที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนความเคลื่อนไหวทางการเมือง
ค่ะ
นะครับในช่วงของเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศไทยในช่วงสักสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
อืม
ก็ก็จริงๆอ่ะเรื่องนี้เรื่องนิรโทษกรรมผู้ชุมนุมเนี่ยคือหรือคนที่เข้าร่วม การแสดงออกทางการเมืองอ่ะโดยมีเจตจำนงทางการเมืองอ่ะนะครับไม่ได้มีเจตนาทำผิดกฎหมายต่างๆนะครับซึ่งซึ่งเป็นปกติของการชุมนุมที่บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องมีการไปละเมิดหรือไปทำผิดกฎหมายต่างๆได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเรื่องนี้ หนึ่งในกระบวนการที่ผ่านมาก็คือ รัฐบาลนะครับหลายยุคหลายสมัยเนี่ยพยายามเปิดกระบวนการการสร้างความปรองดองแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลนะครับก็พบค่อนข้างจะตรงกันนะครับว่าประเด็นอย่างการนิรโทษกรรมความผิดของ ผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับที่ไปโดยเจตนาบริสุทธิ์เนี่ยนะครับเช่นไปเรียกร้องประชาธิปไตยอะไรแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะ ทุกฝ่ายในที่นี้หมายถึงคู่ขัดแย้งเนี่ยค่อนข้างจะเห็นตรงกันว่าสมควรที่จะมีการดำเนินการครับ
ค่ะ กำลังจะถามเรื่องนี้ต่อพอดีเลยค่ะอาจารย์ว่าการผลักดันพรบนิรโทษนิรโทษกรรมนี้แน่นอนมันต้องมีเสียงจากทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเห็นตรงกันท่าทีของฝ่ายค้านค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะอาจารย์แต่สำหรับฝ่ายรัฐบาลอย่างเพื่อไทยเองอาจารย์คิดว่าควรจะวางตัวแบบไหนสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
ครับ คือผมคิดว่าเรื่องถ้าเป็นการนิรโทษกรรมการกระทำต่างๆที่เป็นการทั่วไปอ่ะผมคิดว่าเพื่อไทยเองก็น่าจะวางตัวในในทิศทางของการสนับสนุนนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
คนที่ออกมาเคลื่อนไหวจำนวนไม่น้อยอ่ะก็เอ่อออกมาเคลื่อนไหวเพื่อสนับสนุนรัฐบาลที่ครั้งหนึ่งเคยอาจจะเป็นเอ่อรัฐบาลไทยรักไทยรัฐบาลพลังประชาชนรวมถึงรัฐบาลเพื่อไทยเองด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีประเด็นนิดนึงที่เป็นประเด็นอ่อนไหวนะครับซึ่งอันนี้ยังยังไม่ได้ตกผลึกมากเท่าที่ควรนะครับเวลาพูดถึงนิรโทษกรรมคดีต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
คดีที่เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับ อันนี้ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่ของของแต่ละฝ่ายนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าน่าจะไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกติ
ค่ะ
มากกว่าการนิรโทษกรรมนะครับซึ่งอันนี้ถ้าภาคประชาชนเสนอกฎหมายที่อาจจะรวมถึงความผิดฐานนี้ด้วยนะครับผมคิดว่า อาจจะต้องใช้กระบวนการนี่แหละครับของของของรัฐสภานี่แหละนะครับเพราะว่าพอเข้าชื่อเสนอกฎหมายกันไปเนี่ยมันต้องเข้าไปสู่ที่การพิจารณาของรัฐสภานะครับ ก็ต้องใช้กระบวนการตรงนั้นแหละครับ
ค่ะ
ซึ่งมีความชอบธรรมที่สุดละตามรัฐธรรมนูญครับ
อือฮึ ประเด็นเรื่องของนิรโทษกรรมถ้าเราขยับออกมามองเรื่องของการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองอาจารย์มองว่าหลังจากนี้ไปก้าวไกลควรเดินหน้าแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยท่าทีแบบไหนคะอาจารย์แล้วกลไกในสภาเนี่ยยังน่าจะทำงานได้ดีอยู่ไหมในมุมมองของอาจารย์คะ
ครับก็ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญน่ะเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือท่านไม่ได้ห้ามนะครับการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหนึ่งสองนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าการแก้ไขโดยกระบวนการที่ไม่ชอบด้วยกระบวนการนิติบัญญัติเนี่ยทำไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ก็ต้องอาศัยกระบวนการนิติบัญญัตินะครับแล้วก็ ที่ชอบด้วยนะครับถามว่าชอบไม่ชอบนี่ยังไงอ่ะผมคิดว่า คำอธิบายนะครับของคำวินิจฉัยเมื่อวานเนี่ยค่อนข้างจะบอกไกด์ไลน์เลยบางส่วนเอาไว้นะครับว่า เวลาเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านจะตีความในความหมายที่กว้างนะครับ
ค่ะ
คือคือไม่ได้ดูเฉพาะกระบวนการที่เรามองเห็นอย่างเป็นทางการอ่ะเช่นการที่มีการเสนอกฎหมายเข้าไปนะครับโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วมันเข้าสู่การพิจารณาวาระที่หนึ่ง สอง สามอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าท่านดูถึง พฤติการแวดล้อมอะไรต่างๆด้วยนะครับว่ามันมี
ค่ะ
ขบวนการหรือการกระทำนอกสภาหรือที่อยู่นอกเหนือจากกระบวนการที่เป็นทางการเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่พรรคก้าวไกลถ้าจะเดินต่อเนี่ยก็คงต้องระมัดระวังครับ
อืม อาจารย์คะอีกด้านหนึ่งผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะสู่เส้นทางของการยื่นยุบพรรคต่างๆสุดท้ายอาจารย์คะถ้าก้าวไกลถูกยุบพรรคจริงๆอาจารย์มองเห็นซีนาริโอในทางการเมืองไทยต่อจากนี้เป็นยังไงบ้างรวมถึงอุณหภูมิทางการเมืองหลังจากนี้เป็นน่าจะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับคือถ้าเป็นอุณหภูมิทางการเมืองถ้าสมมตินะครับว่ามีการยุบพรรคก้าวไกลอีกนะครับก็ก็คิดว่าน่าจะตึงเครียดขึ้น นะครับเป็นธรรมดานะครับเพราะว่า
ค่ะ
พรรคก้าวไกลรอบนี้ต้องยอมรับถ้าถ้าเทียบกับการยุบอนาคตใหม่เนี่ยก็คือ ในเรื่องของสัดส่วนของจำนวนคนที่เขาสนับสนุนพรรคอ่ะมันสูงกว่า
ค่ะ
นะครับและเราก็มีประสบการณ์ว่าตอนสมัยยุบอนาคตใหม่เนี่ยมันก็ตามมาด้วยเหตุการณ์ การออกมาแสดงออกเรียกร้องทางการเมือง ค่อนข้างจะแผ่ขยายกว้างขวางนะครับ
ค่ะ
มันก็อาจจะนำไปสู่ว่ารอบนี้อาจจะมีความกังวลหรือไม่นะครับว่าจะมีเหตุการณ์เช่นนั้นซ้ำรอยอีกนะครับ อันนี้อันนี้ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองคือถ้าเป็นซีนารีโอทางการเมืองเนี่ยก็อาจจะมองได้ว่าการยุบพรรคนะครับก้าวไกลนะครับจากประสบการณ์การยุบพรรคอนาคตใหม่เนี่ย ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ไปเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองเท่าไหร่
อืม
ครับอาจจะเปลี่ยนในระยะสั้นเช่นจำนวนสมาชิกหรือสัดส่วนของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ค่ะ
ในในสมัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดปัจจุบันเท่านั้นนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นระดับของการเลือกตั้งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยนะครับ ไม่ว่าคนที่เคยอยู่กับพรรคก้าวไกลเขาจะนะครับไปตั้งพรรคการเมืองใหม่และจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับตราบใดที่เขายังมีอุดมการณ์แนวทางทางการเมืองแล้วก็ยังมีผู้คนจำนวนมากให้การสนับสนุนแนวทางแบบนี้อยู่เนี่ยนะครับ ผลการเลือกตั้งเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปจากทิศทางที่มันมันมันมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นณเวลานี้เท่าไหร่
อืมค่ะอาจารย์คะเอ่ออย่างที่อาจารย์วิเคราะห์มาก่อนหน้านี้ว่าถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของร่างพรบนิรโทษกรรมท่าทีของเพื่อไทยก็ควรที่จะสนับสนุนแต่ขยับมาเรื่องของการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองที่พูดถึงเนี่ยนะคะแน่นอนนะคะมวลชนของฝั่งก้าวไกลเองหรือว่าด้อมส้มก็คงจะจับตาท่าทีของพรรคเพื่อไทยเหมือนกันในฐานะที่เคยประกาศเอาไว้ว่าจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองในสภาด้วยและล่าสุดอาจารย์น่าจะเห็นแล้วสำหรับการออกมาพูดของคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสเพื่อไทยที่พูดถึงว่าเข้าใจพรรคก้าวไกลดีแต่ว่าการเสนอกฎหมายหลังจากนี้ อย่าดึงสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองอีกอันนี้เป็น keyword ที่คุณอนุสรณ์พูดเอาไว้อาจารย์คิดว่าท่าทีนี้สะท้อนอะไรและเพื่อไทยควรวางตัวแบบไหนในสถานการณ์แบบนี้คะ
ครับคือคือก็ก็เข้าใจคุณอนุสรณ์เหมือนกันนะครับเพราะว่าคือก่อนหน้านี้เราก็ต้องยอมรับว่าท่าทีของเพื่อไทยต่อการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหนึ่งหนึ่งสองในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งอย่างเงี้ยนะครับเป็นเป็นเป็นตัวอย่างนะครับว่า
ค่ะ
มันยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแบบเมื่อวาน คือการมีคำวินิจฉัยของเมื่อวานออกมาเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะก้าวไกลครับทุกพรรค
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่เคยมีท่าทีเกี่ยวกับเรื่องนี้อาจจะต้องเอานำมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบ
ค่ะ อืม
อย่างที่คุณอนุสรณ์พูดถึงนะก็ก็ใช่เลยนะครับว่าวันนี้มันมันต้องระมัดระวังอย่างที่สุดอะนะครับแม้ว่าจะเป็นการเสนอในกระบวนการนิติบัญญัติก็ตามนะนะครับแต่ว่า ศาลรัฐธรรมนูญท่านมีคำว่าโดยชอบด้วยนะครับทำอย่างไรจะให้กระบวนการนี้มันเป็นไปโดยชอบอันนี้เป็นท่าทีที่เพื่อไทยเองก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับคือการจะปฏิเสธและตีตกไปเลยผมคิดว่าก็อาจจะขัดแย้งกับท่าทีในอดีตแต่ว่า
ค่ะ อืม
จะจะตอบรับหรือตอบสนองอย่างไร ให้ไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ผิดไปจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ได้วางบรรทัดฐานไว้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอาจารย์คะสุดท้ายขอสั้นๆสำหรับก้าวไกลเองล่ะคะตอนนี้ควรจะวางบทบาทยังไงเพราะว่าด้านหนึ่งก็การเสนอแก้ไขกฎหมายก็ต้องระมัดระวังแต่อีกด้านหนึ่งมวลชนหรือว่าด้อมส้มเองก็จับตาอยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะอาจารย์
ครับผมคิดว่าพรรคก้าวไกลก็ดำเนินการไปใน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 สิ่งที่ได้ดำเนินการมานั่นแหละครับแล้วก็ยืนหยัดถึงเจตนารมณ์ของตัวเอง นะครับว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเอ่อถึงขั้นจะไปเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองล้มล้างการปกครองอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีเจตนาที่บริสุทธิ์ที่จะทำให้เรื่องนี้นะครับมันเป็นกระบวนการที่เอ่อเป็นไปตามบทบาทและอำนาจหน้าที่โดยเฉพาะเช่นของฝ่ายนิติบัญญัติเองที่พรรคก้าวไกลเนี่ยก็มีผู้แทนราษฎรอยู่
ค่ะ
นะครับอันนี้อันนี้ก็คงต้องขับเคลื่อนไปบนบนเส้นทางนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์สฤธรนะคะที่มาช่วยร่วมวิเคราะห์กับเราด้วยค่ะวันนี้อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับครับ